เบสคำสิงห์อวดลุคใหม่เซ็กซี่ขยี้ใจ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักชกทีมชาติไทย อย่างคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์และแฟนสาวคนสวยของหนุ่มตงตงกฤษกร ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพขณะเปลี่ยนลุคเป็นสาวหวานเซ็กซี่ โดยใส่ชุดสีน้ำเงิน เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว เว้าหน้าอกและเว้าหน้าท้อง ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้สาวเบสดูเซ็กซี่ขยี้ใจแบบสุดๆเพราะด้วยหุ่นที่ดูสวย สุขภาพดี ยิ่งพอแต่งหน้าแบบนี้ และทำผมสวยงาม ยิ่งทำให้เข้ากับรูปหน้า และรูปร่างของสาวเบสจริงๆค่ะ จึงทำให้สาวเบสดูสวยออร่าอย่างมากจริงๆ จนทำให้แฟนคลับและคนบันเทิง ต่างเข้ามาชมในความสวยของสาวเบสคำสิงห์ว่า สวยไม่ใช่พริกหรอก แต่แซ่บกว่าเยอะ แซ่บไฟลุกเปรี้ยวกว่ามะนาวก็เบสคำสิงห์นี่ล่ะ หุ่นสวยมากผอมแต่มีทรวดทรงเอวก้นสะโพกสวยมาก หูยแซ่บมาก ไม่ไหวเมนหนู เปรี้ยวเข็ดฟันเลยทีเดียว ละลายแล้วใจ ทุกคนสามารถชมได้นะคะ เพราะนางสวยจริงแต่จีบไม่ได้ เพราะนางมีเจ้าของแล้ว เจ้าของนางห่วงมาก ชอบคอมเมนต์นี้ที่สุดเลยแหละค่ะ เพราะแน่นอนค่ะว่าสาวเบสมีหนุ่มตงตงอยู่ข้างกายอยู่แล้ว แถมยังดูคลั่งรักกันมากอีกด้วย เพราะเวลาลงคลิปด้วยกันเมื่อไหร่ หนุ่มตงตงจะต้องโชว์โมเมนต์คลั่งรักเสมอนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมเบสคำสิงห์และตงตง_thestar12
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ